คำแนะนำในการเจริญพระกรรมฐาน แต่ว่าวันนี้มีเด็กนักเรียนอยู่ด้วย แต่ลูกทุกคนอย่าลืมระเบียบเดิมนะ เพราะว่านักเรียนทุกคนจะต้องรักษา คุณธรรมประจำไว้ คือหนึ่งสังหาวัตถุสี่ ได้แก่หนึ่งทานการให้ รู้จักสงเคราะห์ซึ่งกันและกัน สองปิยวาจาพูดดี เป็นที่ชอบใจของบุคคลผู้ฟัง สามอัตถจริยาช่วยเหลือการงานซึ่งกันและกันไม่นิ่งดูดาย แล้วก็สี่สมานัตตา ไม่ถือตัวไม่ถือตน แล้วต่อไปสี่ก็พรหมวิหารสี่หนึ่งมีเมตตาความรัก สองกรุณาความสงสาร สามมุทุตามีจิตอ่อนโยนไม่ฉาริเสียใครใครได้ดีพอยินพอยินดีด้วย แล้วสี่อุเบกขาวางเฉย แล้วต่อไปก็สิบห้าบวกกำหนดสิบ ทางกายหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ สองไม่ลักทรัพย์ สามไม่พูดผิดในกามสี่ไม่ดื่มสุราและเมรัย ทางวาจามีสี่หนึ่งไม่พูดปด สองไม่พูดคำหยาบ สามไม่ส่อเสียดคือไม่นินทาชาวบ้าน แล้วก็สี่ไม่เพ้อเจ้อเหลวไหลไร้ประโยชน์ แล้วต่อไปทั้งด้านจิตใจ หนึ่งไม่อยากได้ทรัพย์สมบัติของคนอื่นโดยไม่ชอบธรรมคือเขาไม่ให้เราไม่เอา แล้วก็สอง ไม่จองล้างจองผลาญใครความโกรธอาจจะมีแต่คำอาฆาตมาร้ายไม่มี แล้วก็สี่เชื่อฟังคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและปฏิบัติตาม นอกจากนี้การเจริญสมาธิคือกรรมฐานให้ทรงตัว เพราะคนที่มีสมาธิดีและปฏิบัติคุณธรรมได้ดีตามที่กล่าวมาแล้วในนี้ปัญญาดีความจำดี เพียงแค่ทรงคุณธรรมตามที่กล่าวมาแล้วก็ดีจิตใจใจจะเยือกเย็น เมื่อจิตใจเยือกเย็นความจำก็ดีปัญญาความคิดก็ดี การเรียนการศึกษาก็จะดี ความประพฤติก็ดี แต่ยิ่งมีสมาธิจิตโดยเฉพาะอย่างยิ่งฝึกได้มโนมยิทธิอันนี้ควรจะดีมาก ต้องซักซ้อมตัวเองทุกวัน อย่างน้อยก่อนหลับหัวถึงหมอน ส่งกำลังใจนึกถึงพระพุทธเจ้าจับภาพไปชัดเจนแจ่มใสตามกำลัง ถ้าเราไม่ไปไหนก็อยู่ที่นั่นอยู่ต่อหน้าพระพุทธเจ้าสักครู่หนึ่งสักสองสามนาทีก็พอแล้วกลับ เออตอนเช้ามืดถ้าตื่นใหม่ๆยังไม่ต้องลุกล้างหน้าพอตื่นพับใช้อารมณ์ทันทีนึกถึงพระพุทธเจ้าภาวนาเสร็จขึ้นไปหาท่าน นั่งอยู่ที่นั่นมองถึงภาพท่านแล้วสองสามนาทีก็พอ ถ้าทำอย่างนี้กำลังใจของทุกคนจะมีความเยือกเย็นทั้งวัน อารมณ์จิตจะเป็นสุขปัญญาจะดีความจำจะดีความคิดอ่านจะดีการเรียนก็จะดีด้วย ตอนนี้ไปก็ขอพูดเรื่องกรรมฐานของส่วนกลาง การเจริญกรรมฐานทุกกองขึ้นต้นเหมือนกันอันนี้ลืมไม่ได้นะ ที่พูดทุกวันเพราะว่ากันลืม เพราะว่าประเภทจะพลัดจะผลูมีอยู่ อันดับแรก ขอให้ส่งเมตตาจิตเป็นจักรวาลทั้งปวง วันนี้คนนอกไม่ค่อยดีก็ขอพูดหลักสูตรใหญ่ เพื่ออันดับแรกจิตของเราต้องทรงพรหมวิหารสี่ตลอดวัน คำว่าพรหมวิหารสี่ก็คือหนึ่งเมตตาความรัก สองกรุณาความสงสาร สามมุตุตามีจิตอ่อนโยนไม่ฉาริษยาใครใครได้ดีพอยินด้วย สี่อุเบกขาวางเฉย คำว่าวางเฉยในที่นี้ก็หมายความว่าสิ่งใดถ้าเกินวิสัยของเราเราทำไม่ได้เราเฉย ถ้าคนอื่นมีทุกข์เราช่วยไม่ได้เราไม่ซ้ำเติมเขามีทุกข์มากขึ้น เมื่อจิตของเราทรงพรหมวิหารสี่อย่างนี้อารมณ์จะเยือกเย็นมาก ก็เรียกว่ามีอารมณ์ใจดีทั้งวันอารมณ์ใจชั่วไม่มี เราก็ต้องพยายามใคร่ครวญพิจารณาตนเอง ว่าเวลาไหนบ้างที่เราพลาดจากพรหมวิหารสี่ เวลาไหนอารมณ์พลาดจากพรหมวิหารสี่เวลานั้นเราเป็นคนเลว ถ้าเวลาไหนจิตเราทรงพรหมวิหารสี่ครบถ้วนเวลานั้นเราเป็นคนดี ก็มองดีหรือเลวที่พรหมวิหารสี่เป็นอันดับต้น ต่อไปก็ไปมองศีลที่เรารักษากรรมฐานนี่มีความสำคัญต้องมีศีลสมาธิปัญญาร่วมกัน เรารักษาศีลกี่สิกขาบท ถ้ารักษาศีลห้าก็ห้าสิกขาบท รักษาศีลแปดก็แปดสิกขาบทรักษากรรมบทสิบก็สิบสิกขาบท เราต้องใคร่ครวญทุกวันว่าศีลที่เรารักษา สิกขาบทไหนบกพร่องบ้าง ถ้าจุดไหนบกพร่องเพิ่งทราบว่าจุดนั้นเราเลว และโดยเฉพาะอย่างยิ่งว่าเวลานั้นเราเลว ถ้าศีลไม่บกพร่องทั้งหมดก็ถือว่าเราดี อานิสงส์ของศีลตามที่พระเจ้าทรงตรัสว่าสีเลนะสุขติงยันติ คนที่มีศีลบริสุทธิ์มีความเป็นอยู่ในชาตินี้ก็เป็นสุข ตายจากชาตินี้แล้วไปเกิดเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าเป็นพรหมก็เป็นสุข ไปเกิดเป็นคนใหม่ก็มีรูปร่างหน้าตาสะสวยโรคภัยไข้เจ็บน้อย มีทรัพย์สมบัติบริบูรณ์ก็มีความสุข ข้อที่สองนั้นบอกสีเลนะโภคสมทา คนที่มีศีลทรัพย์จะไม่เปลืองถ้ามีความไปอยู่ในชาตินี้จะมีความอุดมสมบูรณ์ไม่ใช้ทรัพย์ไม่เปลือง แล้วทรัพย์ก็จะหาได้ง่ายเพราะเราเป็นคนมีศีลทรัพย์มาจากศีล ตายจากชาตินี้แล้วไปเป็นนางฟ้าเป็นเทวดาหรือพรหมก็มีทิพยสมบัติมาก ถ้าไปเกิดไปเกิดเป็นคนชาติใหม่เราจะรวยมาก อยู่ในขั้นมหาเศรษฐี สีเลนะนิพพุติงยันติคนที่มีศีลบริสุทธิ์เมื่อชาตินี้เราจะมีความสงบสุขจิตจะสงบสงัดจากความชั่ว ถ้าเกิดเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าหรือพรหมก็มีรูปสวยมีความสุขมีจิตสงบ ถ้าเกิดเป็นคนใหม่ก็เป็นคนมีความทรงจำดีมีจิตสงบมีศีลบริสุทธิ์มีรูปสวยด้วย คือรวมความว่าแค่ศีลแล้วก็มีความสุขมากแต่บุคคลใดนึกถึงศีลบุคคลนั้นชื่อว่า มีศีลานุสติกรรมฐานประจำใจ ถ้านึกถึงพรหมวิหารสี่ก็ถือว่ามีเมตตาบารมีประจำใจ ต่อไปถ้าศีลของเราบริสุทธิ์สมาธินี่ไม่ต้องฝึกมาก เพราะสมาธิจะเกิดได้เพราะกำลังของศีล ถ้าศีลบริสุทธิ์สมาธิก็เกิดเองจิตก็เป็นสมาธิเอง เมื่อจิตเกิดเป็นสมาธิจิตมีการทรงตัวก็มีความสงบ เมื่อจิตมีความสงบจากสมาธิปัญญาก็เกิดเอง ก็รวมความว่าสิ่งที่มีความสำคัญจริงๆอย่างยิ่งเบื้องต้นคือพรหมวิหารสี่ ถ้าเรามีพรหมวิหารสี่ครบถ้วนบริบูรณ์ศีลก็มีเอง สมาธิก็มีเองปัญญาก็มีเอง โดยทั่วไปก่อนเรียนกรรมฐานของบรรดาท่านพุทธบริษัท สำรวจพรหมวิหารสี่ก่อน ว่าวันทั้งวันตั้งแต่ตื่นมาจนถึงเวลานี้เราบกพร่องในพรหมวิหารสี่ในเวลาไหนบ้างและข้อไหนบ้าง ปรับปรุงใจเสียสมบูรณ์แบบ เราจะได้เป็นคนดีถ้าเราบกพร่องในพรหมวิหารสี่ข้อใดข้อหนึ่งถือว่าเราชั่ว นี่ต่อไปก็หลังจากนี้ไปก็จะพูดถึงกสิณ วันนี้จะพูดถึงโอทาตกสิณ คำว่าโอทาตะแปลว่าสีขาว กสิณสี่กองนี้ที่เรียนกันมาคือหนึ่งกสิณสีแดงกสิณสีเหลืองกสิณสีขาวกสิณสีสีเขียวต้องสลับกันหน่อยที่พูดมานี่นะ ทั้งหมดนี่เป็นกสิณตัดโทสะความโกรธ ถ้าคนที่มีโทสะจริตพระพุทธเจ้าทรงแนะนำให้ปฏิบัติในพรหมวิหารสี่หรือกสิณสี่อย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าพรหมวิหารนี่ต้องสี่อย่าง ถ้ากสิณก็เลือกเอาแต่วันนี้จะพูดถึงกสิณสีขาว เรียกว่าโอทาตกสิณ วิธีปฏิบัติค่อยนำของสีขาวมาวางข้างหน้า จะเป็นผ้าขาวก็ได้จะเป็นกระดาษขาวก็ได้ หรือว่าจะสีขาวมาทาอะไรไว้ข้างหน้าก็ได้จำภาพสีขาว ทำให้นิมิตให้มันโตพอสมควร แล้วก็หลับตาลืมตานึกถึงภาพกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก หายใจเข้า ก็นึกถึงภาพกสิณหายใจออกนึกภาพกสิณ ถ้าเวลาภาวนาให้นึกว่าโอทากสิณังโอทากสิณัง จะนึกจะแยกศัพท์หรือแยกรวมหมดทั้งหมดก็ได้คำว่าโอทากสิณังนี่นะ ว่ากันตามแบบสบายๆโอทากสิณังแปลว่ากสิณสีขาว เมื่อจำภาพสีขาวได้แล้วก็หลับตา ก็ภาวนารู้ลมหายใจเขาออกด้วยภาวนาด้วยนึกในใจว่าโอทากสิณังจำภาพสีขาว ถ้าภาพเลือนไปจากใจก็ลืมตามาดูใหม่ จำได้แล้วก็หลับตานึกถึงภาพใหม่ ถ้าภาพมันหายไปก็ลืมตามาดูใหม่ แล้วก็หลับตานึกถึงภาพ อย่างนี้ท่านเรียกว่าคณิกะสมาธิ เป็นสมาธิเบื้องต้น ถ้าจะถามว่าเป็นประโยชน์ไหม ต้องตอบว่าถึงแม้ก็ว่าคณิกะสมาธิก็ประโยชน์ใหญ่ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะกสิณเป็นนิมิต เป็นเหตุให้เราวัดสมาธิจิตของเรา ว่าเวลาไหนที่เรายังเห็นภาพนิมิตอยู่เวลานั้นจิตเป็นสมาธิ เวลาไหนภาพนิมิตเลือนไปจากใจแสดงว่าสมาธิของเราเลื่อนลอยไปแล้วไหลไปแล้ว เราก็ลืมตาดูภาพไป การจำภาพได้เล็กๆน้อยๆอย่างนี้จำได้มั่งแค่นาทีบ้างครึ่งนาทีบ้างสองนาทีบ้างแล้วภาพก็หายไป อย่างนี้เรียกคณิกาสมาธิถ้าพูดถึงความทรงจำถ้าเป็นนักเรียนนักศึกษาหรือญาติโยมพุทธบริษัทก็ตาม ถ้าเป็นการฝึกความทรงจำความทรงจำจะดีขึ้นกว่าเดิมเยอะ ถึงแม้ว่าจะเป็นคณิกาสมาธิความทรงจำก็จะดีมาก ความทรงจำเมื่อดีขึ้นปัญญาก็ดีขึ้นความคิดความอ่านก็ดีขึ้น ต่อไปเมื่อการชินเกิดขึ้นใหม่ๆก็เป็นของธรรมดา จะต้องพลาดบ้างหายไปเร็วบ้าง ต่อไปไม่จิตชิงขึ้นชิงขึ้นชิงขึ้น หนักหนักเข้าพอลืมตาดูภาพปั๊บจำภาพได้หลับตานึกถึงภาพจิตจะทรงตัวภาพจะทรงอยู่กับจิตนาน อาจจะถึงเวลาสองนาทีบ้างสามนาทีบ้างแล้วก็เลื่อนลอยหายไป พอเลื่อนลอยหายไปเราอาจจะ จิตอาจจะฟุ้งซ่านที่ภาพลอยหายไปในจิตฟุ้งซ่าน เราอาจจะไม่ต้องลืมตาดูภาพก็ได้นึกถึงภาพว่าภาพเป็นไงภาพนั้นกลับมาใหม่ จำได้ แล้วก็ภาวนาไปว่าโอทากสินัง อย่างนี้ถือว่าเริ่มเข้าอุปจารสมาธิเริ่มเข้าเขตปีติ ถ้าเป็นอย่างนี้ความทรงจำจะดีกว่าเดิมมาก แล้วความคิดอ่านจะมีความฉลาดมากขึ้น ต่อไปถ้าจิตทรงตัวดีขึ้นสามารถจำภาพได้นาน ภาพเริ่มทรงตัวแล้วก็บังคับภาพ ว่าขอภาพนี้จงสูงขึ้น ภาพที่นึกได้รู้สึกทางใจก็สูงขึ้น ภาพนี้จงต่ำลงภาพก็ต่ำภาพอยู่ข้างซ้ายภาพอยู่ข้างขวาข้างหน้าข้างหลังก็เป็นไปตามใจเราชอบ อย่างนี้ถือว่าเข้าถึงอุปจารสมาธิและอุปจารนิมิตเป็นอันดับสองในตอนกลาง ต่อไปภาพสีขาวที่เราเห็นนั่นในวันนี้เราเราเจริญ เจริญกสิณสีขาวโอทาตกสิณ ภาพสีขาวจะค่อยๆกลายเป็นสีเหลือง กลายจากเหลืองทีละน้อยละน้อยละน้อยจนตั้งเหลืองเข้ม จากเหลืองเข้มกลายใหม่เป็นสีขาวที่ขาวละเอียดกว่าภาพเดิม ภาพเดิมจะรู้สึกว่าหยาบกว่าแต่สีนี้จะละเอียดกว่ามาก มองแล้วสวยสดงดงามมีภาพทรงตัว สามารถจะอยู่ได้นานถึงสองนาทีบ้างสามนาทีบ้างบางคนรักษาได้ตั้งครึ่งชั่วโมงและหนึ่งชั่วโมง เป็นว่าภาพนี้เป็นภาพที่มีความสำคัญมากระยะนี้ที่เป็นขาวละเอียดกว่าเดิมสวยขึ้นดีขึ้นมาก เขาถือว่าเต็มอุปจารนิมิตหรือเต็มอุปจารสมาธิ อย่าลืมว่าโอทาตกสิณเป็นกสิณอันหนึ่งที่เป็นพื้นฐานของทิพจักขุญาณ สมัยก่อนที่เขาจะฝึกทิพยญาณกันเขาใช้ภาพกสิณคืออาโลกสิณโอทาตกสิณแล้วก็เตโชกสิณอย่างใดอย่างหนึ่ง กสิณสามอย่างเนี่ยเป็นพื้นฐานทำจะให้เกิดเป็นทิพจักขุญาณคือจิตเป็นทิพย์ ตอนนี้เมื่อภาพขาวสะอาดสวยกว่าภาพเดิมมากแต่ยังไม่แพรวพราวเป็นแก้ว ถือว่าเต็มอุปจารสมาธิและอุปจารหรือว่าอุปอุปหานิมิต อุปหานิมิต ระยะนี้ก็เป็นระยะที่เราจะใช้กสิณนี้ เป็นทิพย์จักขุญาณได้ ถ้าต้องการจะใช้เป็นทิพยญาณให้ใช้แบบนี้ ให้ตั้งภาพกสิณขึ้นอันดับแรกนึกถึงภาพกสิณตอนนี้ไม่ต้องใช้ ไม่ต้องใช้ผืนผ้าที่เราดูแล้วไม่ต้องใช้สีที่เราดูเพราะมีการคล่องตัว นึกเมื่อไรเห็นมันนั้นนึกเมื่อไรเห็นมันนั้น ก็ตั้งภาพกสิณขึ้นข้างหน้ามองภาพกสิณ พอจิตเป็นสุขมีอารมณ์สบายเห็นภาพกสิณชัด ภาพกสิณนี่พยายามให้ชัดการแยกชัดคือคุมลมให้ใจเข้าออก ถ้าเราไม่คิดถึงอย่างอื่นภาพกสิณจะสวยและชัดมาก อย่าลืมว่าภาพกสิณที่เราเห็นชัดเท่าไหร่ สิ่งที่เราต้องการดูอย่างอื่นจะชัดเท่านั้นเป็นเครื่องเปรียบเทียบ ต่อไปเราก็คิด คิดมีความต้องการเกิดขึ้น ว่าเวลานี้เราอยากจะดูสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก ว่าสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลกแต่ทั้งหมดใหญ่เท่าไร มีความสวยสดงดงามขนาดไหน ขอภาพกสิณนี้จงหายไป และก็ภาพสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ทั้งหมดจงปรากฏแทน เพียงเท่านี้กสิณก็จะหายไป ภาพสวรรค์ก็จะปรากฏแทน ตอนนี้เราจะดูภาพอื่นก็เช่นเดียวกันสมมติว่ามีเพื่อนเราอยู่ไกลแสนไกลในต่างจังหวัด เราก็คิดว่าเวลานี้เพื่อนของเรามีความสุขก็มีความทุกข์ทำอะไรอยู่ เขาอยู่กับใครบ้านช่องเขามีลักษณะแบบไหนทรัพย์สมบัติมีอะไรบ้าง เขาเก็บของในที่หวงแหน หมายความเก็บเงินเก็บทองที่ไหนต้องการเห็นหมด เราก็ตั้งภาพกสิณขึ้นมา แล้วจับภาพกสิณให้ชัดเจนตามที่กล่าวมาแล้วแล้วก็นึกว่าขอภาพกสิณจนหายไป ขอภาพบ้านเพื่อนและตัวเพื่อนจนปรากฏคนที่บ้านเพื่อนเวลานี้มีใครบ้างขอปรากฏหมด ทรัพย์สินเขามีอะไรบ้างสิ่งที่ปกปิดมีอะไรบ้างขอเห็นหมด เท่านี้มันจะเห็นทุกอย่างตามที่เราต้องการ ก็รวมความว่าอาโอทาตกสิณนี่เป็นกสิณที่ใช้เฉพาะทิพยญาณโดยตรง แต่กำลังโอทานกสิณก็มีอย่างหนึ่ง คือนั่นใช้บังคับสี สมมติว่าเราได้ของสีแดงมา และเราไม่ต้องการสีแดงต้องการนั้นเป็นสีสีขาว แล้วก็ตั้งภาพกสิณขึ้นจับภาพตามเดิมนึกในใจว่าขอภาพ ขอสีแดงนี้จงกลายเป็นสีขาว แล้วก็ยกจิตเข้าสู่ฌานสี่แล้วก็ถอยหลังมาที่อุปจารสมาธิ นึกว่าขอภาพสีนี้จะเป็นสีขาวเท่านี้จะเป็นสีขาวอันนี้มันจะฝึกใหม่นะ ถ้าก็มีการฝึกจนคล่องตัวแล้วพอนึกปั๊บปั๊บมันเป็นทันทีไม่ต้องย้อนไปย้อนมา ต่อไปเมื่อสมาธิเราสูงขึ้นกสิณจะกลายจากสีขาวละเอียดเป็นแก้ว ถ้ากสิณเป็นแก้วทั้งหมดถือว่าจิตใจของเราเป็นฌาน เวลานั้นสมาธิเป็นฌานถ้าจิตเข้าถึงฌานตอนนี้นะ ความจำในการเรียนการศึกษาจะดีมาก สิ่งที่เราพูดกันไว้เราทำกันไว้ หรือสั่งงานไว้กี่สิบปีก็ตามมันจะปรากฏทั้งหมด คำว่าลืมจะหายาก อันนี้เมื่อจิตเป็นเป็นเป็นฌานสมาบัติแล้ว จิตจะมีสมาธิสภาพคงตัว นี่ต่อไปถ้าหากว่าต้องการจะกสิณเป็นวิปัสสนาญาณ ความจริงวิปัสสนาญาณนี่ไม่ต้องไปหาที่ไหนกสิณทุกกองเหมือนกันหมดนะ ก็ตั้งภาพกสิณขึ้น จับภาพกสิณเป็นแก้วหรือเป็นสีขาวก็ตามใจชอบเอาแค่ไหนก็ได้ ถ้าเป็นแก้วก็ดี ถ้าเป็นแก้วมาเป็นฌานแต่ฌานสูงสุดคือเวลานั้นไม่มีลมหายใจเข้าออก ดูภาพกสิณไปบ้างพิจารณาไปบ้าง ถ้าขณะใดปรากฏว่าเราไม่รู้ว่าเรามีลมหายใจเข้าออกเวลานั้นเป็นฌานสี่ ถ้าเวลาที่เป็นฌานสี่จิตจะทรงตัวมากมีการดิ่งคิดอะไรไม่ออก ก็ปล่อยมันตามนั้นจนกว่ามันจะเคลื่อนตัวมันเอง ต่อมาไม่ช้าจิตเคลื่อนตัวลงมาพอคิดได้เราคิดว่า ภาพกสิณนี้ถ้าเราตั้งขึ้นก็มีขึ้น สักไปเดี๋ยวหนึ่งจิตคลายจากสมาธิภาพกสิณก็หายไป ภาพกสิณมีสภาพชั้นใดร่างกายก็มีสภาพอย่างนั้น คือว่ามีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีความเสื่อมในท่ามกลางมีการสลายตัวในที่สุด เป็นว่าการเกิดเป็นในโลกมนุษย์ไม่ใช่ของดี ไม่เป็นแดนของความสุขเพราะการการเสื่อมของร่างกายเป็นปัจจัยของความทุกข์ ฉะนั้นขึ้นชื่อว่าการเกิดอย่างนี้จะไม่ควรจะมีสำหรับเรา เพราะคนเราเกิดมาแล้วก็ไม่ใช่ถึงแก่จะถึงจะตายเหมือนกันทั้งหมด ชีวิตย่อมมีสามวัยคือวัยเด็กวัยหนุ่มวัยสาววัยกลางคนและวัยแก่วัยมีสี่วัย บางคนก็ตายตั้งแต่สมัยวัยเป็นเด็ก บางคนบางรายก็ตายเป็นสมัยเป็นหนุ่มเป็นสาวไม่ทันจะแก่ บางรายก็ตายในวัยวัยกลางคนไม่ทันจะแก่ บางคนก็ตายในวัยแก่ก็ชื่อว่าร่างกายเกิดมาไม่เกิดมาเพื่อตายเหมือนกัน ถ้ายังเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะอย่างนี้ไม่มีความสุขแน่เรามีแต่ความทุกข์ จุดที่เราต้องการคือนิพพาน ในเมื่อเราได้มโนยิทธิแล้วก็พุ่งใจไปนิพพานทันที สถานที่ใดในนิพพานเป็นสถานที่อยู่ของเราเข้าไปที่นั่น และเวลานั้นก็นึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์จะทรงปรากฏตัวปรากฏพระองค์ เวลานั้นจิตเราจะจะใจไปสุขก็คิดว่าถ้าตายเมื่อไรขอมานิพพานเมื่อนั้น ตอนนี้ไปก็ขอแนะนำในการเจริญกรรมฐานให้ได้มโนยิทธิ การเจริญมโนยิทธิในบรรดาท่านทุกท่านที่ฟัง ถ้าทุกคนใช้อารมณ์กสิณนี่จะมีการคล่องตัวทิพยานจะแจ่มใสมาก เพราะมโนยิทธินี่เป็นทั้งพุทธานุสติและกสิณ อันดับแรกครูจะแนะนำให้จับภาพพระพุทธรูป หรือภาพพระพุทธเจ้า ถ้านึกถึงภาพพระพุทธเจ้าไม่ออกก็นึกถึงภาพพระพุทธรูปแทนอันนี้เป็นกสิณ ถ้านึกว่าท่านเป็นพระพุทธเป็นพระพุทธเจ้าเป็นพุทธานุสติ นึกถึงภาพของท่านเป็นกสิณกสิณเบื้องต้นเป็นกสิณสี ถ้าพระพุทธเจ้าเราเห็นภาพพุทธรูปสีเหลืองเป็นปิฎกกสิณ ถ้านึกถึงภาพพุทธรูปที่เป็นสีขาวเป็นโอทาตกสิณ ถ้านึกถึงภาพพุทธรูปที่เป็นสีเขียวเป็นนีลกสิณ รวมความเราทำทั้งสองอย่างต้องตั้งใจดีถ้าทุกคนทำกสิณเป็นพื้นฐานทุกวันอันนี้จะมีสภาพแจ่มใสดีมากเพื่อกองเดียวกัน ต่อมาว่าคนที่ได้แล้วเห็นภาพพุทธพระรูปพระพุทธรูปเป็นแก้วใสแพรวพราวเป็นยับ นั่นภาพพระพุทธรูปท่านนึกว่าท่านเป็นพระพุทธเจ้า เป็นพุทธานุสติ แต่สีที่ปรากฏแสงแพรวพราวยับนั่นเป็นอาโลกสิณ รวมความการฝึกมโนยิทธิก็คือฝึกกสิณนั่นเอง ฝึกกับศีลกับพุทธานุสติควบกัน ตอนนี้วิธีปฏิบัติอันดับแรก ให้รู้ลมหายใจเข้าออก เวลาให้ใจเข้านึกตามนะมะ หายใจออกนึกตามพะทะ ว่าจงอย่าลืมว่าเวลารู้ลมเข้ารู้ลมออก ก็อย่าบังคับลมหายใจ หายใจจะหนักหายใจจะเบาจะยาวหรือจะสั้นเป็นเรื่องของร่างกายปล่อยไป เราเอาจิตเข้าไปรับทราบว่าเวลานี้หายใจเข้าแล้วนะ ขณะที่หายใจเข้าฉันหายใจนึกตามมนะมะ เวลาหายใจออกนึกตามพะทะ แต่การระยะที่ครูให้หายใจรู้ลมหายใจเขาออกที่จะให้เวลาประมาณสิบนาที หลังจากนั้นครูก็จะเข้าไปแนะนำ ขณะที่มีครูเข้าไปแนะนำเวลานั้นขอทุกคนเลิกภาวนา และก็ไม่ต้องสนใจกับลมหายใจเขาออกปล่อยไปเลยภาวนาก็ไม่ต้องการรู้ลมหายใจเขาออกก็ไม่ต้อง แต่ตั้งใจฟังคำแนะนำของครูผู้แนะนำ ครูจะแนะนำในธรรมะด้านตัดกิเลส อย่าลืมว่าทุกคนขณะที่ฟังธรรมะอยู่ เวลานั้นจิตว่างจากกิเลส นี่เมื่อครูเห็นว่าจิตว่างจากกิเลสมากความเป็นทิพย์เริ่มเกิดเพราะจิตทิพยานจะเกิดได้เพราะจิตว่างจากกิเลส ถ้าบุคคลใดจิตสะอาดจากกิเลสน้อยจะมีความเป็นทิพย์น้อย สะอาดจากกิเลสปานกลางจะมีความเป็นทิพย์ปานกลาง ถ้าสะอาดมากจะมีความเป็นทิพย์แจ่มใสมาก คนที่มีจิตสะอาดจากกิเลสน้อยจะมีแต่ความรู้สึกจิตไม่เห็นภาพ ให้เชื่อความรู้สึกว่าทิพยานคือความรู้สึก คำว่าทิพยานเนี่ยคือความรู้สึกของใจความรู้สึกครั้งแรกถูกต้องไม่ผิด ถ้าท่านที่มีจิตสะอาดจากกิเลสปานกลาง จิตมีความรู้สึกเพราะว่าจิตเห็นภาพแต่ไม่ชัดเจนนัก ต่อไปหากว่าท่านที่มีจิตสะอาดถึงที่สุดจิตมีความรู้สึกเพราะว่าจิตเห็นภาพชัดเจนแจ่มใสมาก ฉะนั้นขอทุกคนเมืองทราบว่าคำว่าทิพยานไม่ใช่ทิพเนตร ทิพเนตรคือลูกตาเป็นทิพย์ นั่นจะมีได้ต่อมาเป็นเทวดาและเป็นนางฟ้าหรือว่าเป็นพรหม ถ้าเราเป็นคนมีทิพเนตรไม่ได้ไม่ได้แค่ทิพยาน คำว่าทิพยานขอย้ำอีกทีว่าคือความรู้สึกของจิต แต่ว่าเป็นความรู้สึกครั้งแรกทันทีทันใด สมมติว่าครูก็ถามว่าเวลานี้มีความรู้สึกว่ามีผู้ใดมาอยู่ข้างหน้าบ้าง ถ้าเรามีความรู้สึกว่ามีไม่เห็นภาพก็ช่างตอบทันทีอย่ายั้งตัวจะไม่ผิด ถ้าหากว่าเขาถามว่าท่านที่อยู่ข้างหน้าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ให้ตอบตามความรู้สึกถ้าเราไม่เห็นภาพ ถ้าถามนุ่งผ้าห่มนุ่งผ้าห่มผ้าสีอะไรก็ตอบตามนั้น สำหรับท่านที่ได้ทิพยานอย่างกลางเห็นภาพไม่ชัด แต่ก็ไม่ต้องเชื่อภาพเชื่อใจ แต่ท่านที่มีจิตสะอาดถึงที่สุดอันนั้นเชื่อได้ทั้งใจทั้งภาพ เพราะมีความรู้สึกกับเพราะเห็นภาพชัดเจนแจ่มใสมาก ถ้าตอนนี้ไปขอทุกคนหันหน้าไปทางพระพุทธรูปและตั้งใจสมาทานศีลสมาทานกรรมฐาน